สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านนะครับ มาพบกับทีมงาน เสี่ยเษมรถขุดนะครับ ขวัญใจโคกหนองนาโมเดลนะครับ วันนี้นะครับวันที่ ยี่สิบสี่ ธันวาคม เวลาขณะนี้ก็ประมาณ สิบโมงนะครับ ก็จะพาท่านผู้ชมนะครับมาอัปเดตหน้างานนะครับ ไป ดูระดับน้ำนะครับ ไปชมระดับน้ำนะครับ ที่ เราได้ทำการเจาะสะดือน้ำนะครับ ว่าน้ำ ระดับน้ำออกเพิ่ม ขึ้นมาหรือยังนะครับ เดี๋ยวพาท่านผู้ชมไป ชมกันเลยนะครับ ตรงนี้ก็เป็นที่อยู่อาศัยนะครับ ก็จะ ทำเป็นเกาะนะครับ เป็นเกาะกลางนะครับ บริเวณเนื้อที่ก็อยู่ที่ประมาณเกือบไร่นะครับ ตรงกลางนะครับ ก็จะ มีการขุดคลองล้อมรอบนะครับ เดี๋ยวไปดูระดับน้ำนะครับว่า เมื่อวานที่ผมได้อัปเดตให้ท่านผู้ชมได้ชมแล้วครั้งหนึ่งนะครับ แล้วก็นะครับมาอัปเดต ตอนนี้ให้ท่านผู้ชมได้ชมอีกครั้งนะครับว่า น้ำ เพิ่มขึ้น เยอะไหมนะครับ ก็ไปดูกันนะครับ นี่นะครับ เริ่มออกมาด้านนี้แล้วนะครับ ไปดูระดับน้ำที่ออกจาก สะดือน้ำนะครับ หรือว่าธนาคารน้ำนะครับ เป็นน้ำที่ผุดออกมาจาก ธนาคารน้ำนะครับ หรือว่าสะดือน้ำนั่นเองนะครับ ไปดูอัตราการไหล การออกนะครับ ที่ผมผมเจาะ ตรงนี้นะครับ สองจุด นะครับ มาดูอัตราการไหลของน้ำ มาชมกันเลยนะครับ นี่นะครับ น้ำที่ออกมาเองนะครับ ไม่ได้สูบไม่ได้อะไรมาใส่นะครับ จากบ่อตรงนี้เลยนะครับ นี่ อัตราการไหลก็อยู่ที่ประมาณเท่ากับท่อ ปั๊มสองนิ้วเลยทีเดียวนะครับ นี่ นี่นะครับ ถ้าไหลทั้งคืนทั้งวันระดับนี้ก็ น่าจะเยอะเหมือนกันนะครับ ก็เมื่อวานนะครับที่ ผมให้ท่านผู้ชมได้ชมนะครับน้ำยังไม่ ล้นนะครับ ที่ตรงนี้นะครับ เมื่อเช้าผมตื่นมานะครับก็ ตั้งแต่เมื่อคืนแล้วนะครับล้นตั้งแต่เมื่อคืนแล้วนะครับ นี่นะครับ ล้นออกมาด้านนี้นะครับดูนะครับ นี่นะครับ นะครับคลิปนี้นะครับผมให้ให้ดูนะครับอัตรา การไหล ของน้ำหรือว่าการ ออกของน้ำที่เราได้ทำการเจาะสะดือน้ำนะครับ นี่นะครับ ออกดีมากครับไหลดีมากเลยนะครับ คาดว่าจะ เต็มทางนู้นแล้วน้ำก็จะเพิ่มสูงขึ้นเรื่อยๆนะครับ นี่นะครับ ความลึกนะครับความลึกอยู่ที่ประมาณ เจ็ดถึงแปด เมตรนะครับรวมสะดือน้ำนะครับ เพราะว่าพื้นที่ตรงนี้นะครับ เป็น ความโชคดีด้วยนะครับ ระดับ น้ำใต้ดินนะครับอยู่ตื้นนะครับแต่บางพื้นที่ก็ จะอยู่ลึกเหมือนกันนะครับ บางพื้นที่ที่ผมเคยขุดเคยเจาะมาก็ประมาณ อยู่ที่สิบกว่าเมตรนะครับ แต่พื้นที่ตรงนี้นะครับเป็นความโชคดีมากนะครับ เมื่อก่อนนะครับ เจ้าของท่านก็ว่าจะเจาะบาดาลนะครับ สักสองจุดแต่เผอิญนะครับ มา ขุดแล้วเจอตาน้ำนะครับก็เลยไม่ต้องเจาะนะครับขนาดไหลเท่ากับ สองนิ้วเลย เท่ากับ ไอ บาดาลนะครับ เท่ากับดูด บาดาลขึ้นมาเลยนะครับแต่ ดูระดับน้ำที่มาเก็บไว้โดยที่เราไม่ต้องดูดไม่ต้องอะไรนะครับน้ำที่ผุดออกมาเองนะครับ ก็เป็นประโยชน์มากเลยนะครับ นี่นะครับ ท่านใดที่สนใจนะครับก็มาเยี่ยมชมได้นะครับ พิกัดอยู่ที่บ้านโพนจานนะครับตำบลสงยาง อำเภอมหาชนะชัยนะครับ จังหวัดยโสธรนะครับก็ มาดูมาชมได้ว่ามันออกแบบไหนมันออกจริงหรือเปล่าหรือว่าสูบมาจากไหน สูบนี้นะครับ ไม่ได้สูบเข้านะครับนี่สูบออกนะครับ สูบออกไปด้านโน้นนะครับ วันก่อนผมขุดนะครับขุดคลองด้านโน้นนะครับผมก็เลยสูบน้ำออกก่อน เพื่อที่จะไม่ให้มันล้นไปด้านโน้นนะครับพอขุดเสร็จก็ปล่อยเลยนะครับนี่ นี่แหละครับ ก็ให้ท่านผู้ชมได้ชมนะครับ ที่ได้อัปเดต เมื่อวานนะครับก็นี่นะครับ ได้ชมเลยนะครับโอ้ นี่นะครับมะม่วง ออกดอกแล้วนะครับ ก็ ไว้ซึ่ง เดิมนะครับไม่ได้เอาออกนะครับเพราะว่าตรงนี้นะครับเป็นหลังคัน บ่อเก่านะครับเดิมทีตรงนี้เป็นบ่อเก่านะครับ ก็จะเจ้าของท่านได้ปลูกมะม่วงไว้นะครับ หลายต้นอยู่แต่ว่าเราได้เอาออกต้นที่ไม่สมบูรณ์นะครับต้นหนึ่ง แล้วก็ด้านโน้นก็เอาออกปรับแต่ง location ใหม่นะครับส่วนต้น ตรงนี้ก็จะไว้คงเดิมนะครับเพราะว่าเป็นคันนานะครับนี่คันนา ก็ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็น ที่อยู่อาศัยนะครับคือหรือลานอเนกประสงค์ทั่วไปก็ได้นะครับ มาดูจุดต่างๆนะครับ น่าจะเป็นการเก็บงานวันสุดท้ายนะครับสำหรับวันนี้นะครับก็ ยังวางท่อนะครับ งาน เหลืออีก ไม่เยอะนะครับ เหลืออีกไม่เยอะเหลือเก็บงานนิดๆหน่อยๆประมาณอีก สองสาม วันก็ เป็นอันเสร็จสิ้นแล้วนะครับ นี่นะครับคลอง ตรงนี้ก็จะเป็นโค้งเข้ามา <laughs> เราก็ทำให้ได้บรรยากาศเนาะ เออ เราจะทำตรงมาก็ได้นะครับแต่ว่ามันไม่ได้บรรยากาศในการ อรรถรสในการ เข้ามาเป็นที่อยู่อาศัย สองข้างสองฝั่งก็จะเป็นคลองนะครับ ถ้าเกิดการปล่อยปลาปล่อยอะไรมาก็จะนะครับเวลาเราเข้ามานะครับก็จะเห็นน้ำตั้งแต่ ทางเข้าเลยนะครับ ก็มีน้ำอยู่ซ้ายขวานะครับด้านโน้นก็จะเป็นหลังคันคันล้อม นะครับล้อม อืมนี่นะครับ วันนี้ก็คนเดียวสองคันเหมือนเดิมนะครับ นี่นะครับ ก็เหลือนิดหน่อยนะครับ คาดว่าวันนี้ก็คงจะเก็บงานเสร็จนะครับ ในจุดตรงนี้นะครับ แล้วก็เหลือ วางท่อ ก็เป็นอันเสร็จสิ้นนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณนะครับสำหรับท่านผู้ชมที่ติดตามชม ผลงานของเสี่ยเษมรถขุดนะครับขวัญใจโคกหนองนา โมเดลนะครับ ก็พาท่านผู้ชมมา ชมและให้ ได้ข้อมูล นะครับสำหรับท่านที่กำลังจะศึกษา การทำโคกหนองนาโมเดลนะครับ ก็ มีอะไรข้อสงสัยก็คอมเมนต์กันเข้ามานะครับ สอบถามกันได้นะครับ เดี๋ยวผมจะ ตอบในคลิปหน้าหรือว่า สงสัยอะไร เดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณ สวัสดีครับ